สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านทุกคนนะคะ วันนี้เจอกันเหมือนเดิมกับพี่น้องพาเฮง คลิปนี้ก็เป็นแนวทาง หวยดาว วี ไอ พี นะคะ แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกติวันที่ สิบแปด กุมภานะคะ วันศุกร์วันนี้สุดสัปดาห์นะคะสำหรับหุ้นดาวโจนส์เรา แต่ว่ามาดูของเมื่อวานนะคะ วันที่ สิบเจ็ด สิบเจ็ด ดาว วี ไอ พี พี่น้องให้ สอง กับ แปด ออกอะไรเอ่ย ออก ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ โอ้ย ศูนย์บนศูนย์ล่าง มาศูนย์นะคะ ดาววีหลุดไปสำหรับเมื่อวานนี้นะคะ ก็ ต้องขออภัยด้วย ศูนย์ ศูนย์ เก้า นี่คุ้นๆเนาะ มาจากฮานอย วี ไอ พี ฮานอย วี ไอ พี ปิด ศูนย์ ศูนย์ แปด ใช่ไหมคะ แล้วก็ดู วี ไอ ดาว วี มาตามออก ศูนย์ ศูนย์ เก้า ค่ะ ศูนย์บนศูนย์ล่างเลย อ่ะ อันนี้ก็พลาดไปนะคะสำหรับดาว วี ไอ พี จากที่เข้ามาติดๆกัน สองสาม วัน นะคะ ทีนี้มาดูผลของหุ้นดาวโจนส์ปกติกัน หุ้นดาวโจนส์ปกตินะคะ เมื่อคืนพี่น้องให้เด่นแปดกับเด่นเจ็ด แปดกับเจ็ด อ่า ผลออก สอง ศูนย์ สาม สอง สี่ โอ้ยมาต่ำเลย พี่น้องให้สูงเลย แปด เจ็ด มา มา มาต่ำเลยนะคะ แล้วก็มา ศูนย์ สาม ตาม วี ไอ พี อีก ตามหุ้นดาว ตามหวยดาว วี ไอ พี นะคะ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ตามกันเป็นทอดๆเลยค่ะ เมื่อวานนี้ ก็พลาดไปอีกนะคะสำหรับหุ้นดาวโจนส์ปกติ โอ้ยจากที่เป๊ะจากที่ปังมาหลุดนะคะ เมื่อวานนี้หลุดนะ เดี๋ยววันนี้วันศุกร์เรามาดูกันนะคะว่า ผลจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวมาดูวันศุกร์วันนี้วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ ดาว วี ไอ พี วันนี้นะคะ พี่น้องให้เด่นแปดกับเด่นเก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า เก้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า เก้า กัน หนึ่ง สอง แล้วก็ ศูนย์ หนึ่ง นะคะ สามตัวจับให้ หนึ่ง แปด ศูนย์ เก้า เก้า แปด หนึ่ง เก้า เก้า มีตองศูนย์กับตองเก้าด้วยอ่ะอันนี้ชอบส่วนตัวนะคะ ใครชอบก็จัดไปหนึ่งบาทนะคะ พี่น้องชอบส่วนตัวค่ะ อ่า บางทีอาจจะมาแบบแนว แนว แนวแบบว่าหลุดโลกนะคะ ตองศูนย์ตองเก้าอย่างเงี้ยค่ะ จัดไปเลยนะคะ อันนี้ชอบส่วนตัวนะ ก็ตามนี้นะคะ ดาว วี ไอ พี วันนี้ก็ขอให้เป๊ะขอให้ปังนะคะ แปดกับเก้า มาดูกันค่ะว่าจะ มาไหมนะคะ ยังไงก็ลุ้นเพื่อความสนุกสนานแล้วกันเนาะ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ทีนี้เรามาดูหุ้นดาวโจนส์ปกติกัน สำหรับดาวโจนส์ปกติคืนนี้นะคะ หุ้นดาวโจนส์คืนนี้พี่น้องให้เด่นหนึ่งกับแปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ แปด ห้า แปด หก กัน สอง สาม แล้วก็ สี่ สาม นะคะ ก็คือวันนี้พี่น้องมุ่งไปที่ลบค่ะ มุ่งไปที่ลบนะคะ เมื่อคืนนี้ลบสองวันติดแล้วนะ แล้วก็ลบเยอะอยู่ เมื่อคืนแล้วก็ลบ วันนี้วันศุกร์ก็น่าจะลบนะคะ พี่น้องมุ่งไปที่คู่ลบนะ ถ้ามาตามนี้ก็คือมาเด้งบนล่าง ถ้าออกหนึ่งต่ำๆเขาจะคู่กับเก้า ถ้ามาหนึ่งสูงหน่อย ก็จะคู่กับแปดนะคะ ดาวโจนส์ปกติสำหรับหลักร้อยพี่น้องฟันให้ไปที่หนึ่งแล้วก็หกนะคะ หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง แปด หก แปด ห้า แล้วก็หก หนึ่ง เจ็ด อ๋อเมื่อวานนี้พี่น้องฟันฟันหลักร้อยไปหุ้นดาวโจนส์พี่น้องให้ไปให้สองนะคะ เมื่อวานนี้มานะมามาร้อยหลักสองนะคะ มาร้อยสอง ใช่ค่ะ เมื่อวานนี้พี่น้องให้ให้สองกับอะไรเอ่ยสองกับ เมื่อวานให้สองกับแปดมาสองนะสองศูนย์สามเนาะหุ้นปกติเมื่อวานนี้นะคะ ไปเข้าหลักร้อย สองตัวหลุดนะคะ ไปเข้าหลักร้อย สำหรับหลักร้อยก็วันนี้หนึ่งกับหกนะคะใครชอบตัวไหนจัดไปรูดแล้วติดตัวกันไปด้วยนะสอง สาม สี่ สามติดตัวกันไปด้วยวันนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์ก็ขอให้เป๊ะขอให้ปังนะคะสัปดาห์นี้ เข้าสองวันหลุดสองวันหลุดวันจันทร์กับวัน พฤหัส วันอังคารเด้งวันพุธไม่เด้งนะคะแต่ก็มาตัวเจาะด้วยมาตัวเจาะนะคะวันอังคาร วันนี้วันศุกร์ก็ขอให้เป๊ะขอให้ปังศุกร์ศุกร์ที่แล้วเด้งนะคะศุกร์ที่แล้วเด้งศุกร์นี้ก็ขอให้เด้งอีกแล้วกันเนาะขอให้เป๊ะขอให้ปังนะคะผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยแนวทางทุกๆแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะคะมีเป๊ะมีปัง ส่วนแนวทางไหนก็ดูพิจารณาดูก่อนได้นะคะว่าชอบไม่ชอบ สำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ ขอลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะส่วนท่านไหนที่ อยากรับแนวทางเจ็ดลาวปังๆแล้วก็หุ้นจันทร์ถึงศุกร์นะคะหุ้นเช้าบ่ายไทยนิเคจีนห้างเส็งไต้หวันเกาหลีสิงคโปร์ก็ add ไลน์ไปได้นะคะพี่น้องจะปักลิงก์ไลน์ไว้ให้นะ add ไลน์ไปได้นะคะ มีรายวันแล้วก็รายสัปดาห์นะคะพี่น้องลงให้ทุกวันอันนั้นเป๊ะๆปังๆนะคะอันนั้นลงให้เป็นทางไลน์ส่วนตัวนะคะใครสนใจก็ add ไลน์ไปได้เลยนะรายวันก็ วันละสิบเก้าบาทสัปดาห์สัปดาห์ละหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะได้ทั้งเจ็ดลาวแล้วก็ได้ทั้ง หุ้นเช้าบ่ายนะคะหุ้นเราค่อนข้างปังเลยเจ็ดลาวเราก็ ไม่เลวนะคะก็ปังนะเมื่อวานนี้ก็เข้าปังมากเลยสำหรับวันที่สิบเจ็ด แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าอยากจะติดตามก็สนใจติดตามก็ติดตามไปได้ทางไลน์นะคะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนบ๊ายบายขอบคุณค่ะ